สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน มาจ้าวันนี้จอยจะทำไก่ในตำนานของจอยอีกนั่นแหละเพื่อนๆนะ ไก่ในตำนานก็คือไก่ชุบ อันนี้แป้งทอดนั่นแหละจ้ะนะ มีพริกกงพริกแกงมีแป้งอะไรเงี้ย คือจอยจะเรียกว่าไก่ในตำนานนะเพื่อนๆเพราะว่า ไอเมนูนี้จอยกินตั้งแต่สมัยเด็กเนาะชิ้นละบาทตั้งแต่เขาขายชิ้นละบาทคือสมัยก่อนเขาจะนำโครงไก่มาทอดนะเพื่อนๆนะ ทอดตามหน้าโรงเรียนตามหมู่บ้านเนาะนั่นแหละจ้ะเขาจะทอดขายควบคู่กับ ไอ้ตูดไก่ย่างนะตูดไก่ย่างไก่ปิ้งไก่ย่างตับไก่กึ่นไก่หัวใจไก่อะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ เขาจะ ขายรวมๆกันนะจ๊ะนะ จอยก็เลยเรียก ไอ้ไก่ในตำนานจ้ะนะ นี่จะโครงไก่ที่เพื่อนแอนดี้ให้มานะโครงไก่เพื่อนแอนดี้ให้มาก็ ก็เยอะพอสมควรจ้ะเนี่ย นะเพื่อนแอนดี้ให้มาฟรีจ้ะนะมันก็มีทั้งปีกติดมาด้วยมีทั้งเนื้อทั้งอะไรเพราะว่าเขาแล่ออกมาไม่หมดนะ ก็เลยเอามาทำไก่ในตำนานจ้ะ ส่วนผสมมันก็ไม่ยากจ้ะเพื่อนๆนะไม่ยากจ้ะเราพอหาได้ในต่างแดนเนาะ ไอความเผ็ดนี่ก็คือรสชาติเข้มข้น แบบอยากเผ็ดมากก็ใส่มากอยากเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยหรือไม่ใส่ก็ได้จ้ะนะแต่แต่อยากจอยอยากจะกินแบบเผ็ดๆเหมือนสมัยก่อนนะ ส่วนผสมก็ ไม่ไม่นั่นจะไม่ยุ่งยากจ้ะนะจอยจะใส่น้ำตาลจ้ะประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะจ้ะ นะใส่น้ำตาล นะมันสูตรใครสูตรมันเนาะเพื่อนๆเนาะจอยใส่น้ำตาลผงชูรส ใส่ไปจ้ะรสชาติเพื่อนๆทำตามใจที่ว่าเพื่อนๆอยากทานเลยจ้ะนะ น้ำปลาสูตรนี้ต้องใส่น้ำปลาจ้ะนะ เพราะมันจะได้กลิ่นแบบไอดินกลิ่นอีสานบ้านเราสมัยก่อนเนาะ บีบลงไปเลยจ้ะกะเอา เพราะไก่นี่มันจะไปชิมไม่ได้นะเพื่อนๆนะจะบอกไว้ให้ตอนดิบๆชิมไม่ได้เหมือนหมูนะ หมูเรายังว่าชิมได้เนาะหมูเนื้อเนี่ยเรายังแตะชิมได้แต่ไก่อย่าไปชิมอย่าไปแตะชิมนะเพื่อนๆเดี๋ยวท้องเสีย ไก่เนี่ย ผงอันนี้ก็เกลือจ้ะไม่ใช่ผงชูรสพูดผิดเกลือจ้ะ นะแล้วก็ พริกแกงเผ็ดจ้ะนะต้องพริกแกงเผ็ดนะเพื่อนๆนะ ใช้พริกแกงเผ็ดจ้ะไม่มีก็ดัดแปลงเอาพริกไอ้นี่ก็ได้จ้ะพริกแกงพะแนงจ้ะนะแล้วก็ตำไอ้นี่ใส่เพิ่มกระชายจ้ะใส่กระชายเยอะๆนวดให้เข้ากันก่อนจ้ะพริกแกงกับกับเครื่องปรุงให้เข้ากันก่อนแล้วค่อยมาเติมน้ำปูนใสนะน้ำปูนนี่เพื่อนๆบางท่านก็ไม่เข้าใจว่าน้ำปูนคือน้ำปูนอะไรเนาะน้ำปูนที่เราเคี้ยวหมากอะจ้ะนะปูนที่ไว้สำหรับเคี้ยวหมากจ้ะ นะ เอามาแช่ให้เขาเป็นให้มันเข้าตกตะกอนเป็นน้ำใสอย่างนั้นนะจ๊ะ ใส่เพื่อให้ความให้เขามีความกรอบนิดนึงจ้ะ แต่สูตรไก่ ไอ้นี่ในตำนานจอยอ่ะ เขาไม่ได้ว่าให้กรอบมันก็ไก่ ทอดกรอบทั่วไปนะเพื่อนๆนะมันก็จะมีความกรอบนิดๆความเหนียวความหวานความเผ็ดความเค็มนะจ๊ะคือรสชาติกลมกล่อมรวมๆแล้วนะ จากนั้นก็แป้งทอดกรอบโกกิจ้ะหรือแป้งข้าวเจ้าก็ได้นะเพื่อนๆนะ ใช้อย่างใดอย่างหนึ่งจ้ะ ใครชอบแบบแป้งเยอะก็ใส่แป้งเยอะๆไปเลยจ้ะใครชอบแป้งน้อยก็ไม่ต้องใส่เยอะนะเพื่อนๆลดปริมาณเอาเองจ้ะ นะถ้าอยากให้มันแบบมีแป้งกรอบๆเยอะๆก็ใส่เยอะๆจ้ะ จะกินแป้งก็ใส่แป้งเยอะๆ แต่ถ้าจะกินไก่ก็ ลดปริมาณแป้งลงจ้ะ สมัยก่อนเขาจะใช้แป้งโกกิผสมกับแป้งข้าวเจ้านะเพื่อนๆนะ อันนี้คลุกก่อนจ้ะก่อนที่จอยจะ ใส่น้ำลงไปเนาะจะมีน้ำเย็นจัดด้วยจ้ะนะเพื่อนๆน้ำเย็นจัดกับน้ำปูนใส อย่างนี้ก่อนจ้ะ ค่อยๆคลุกไปเรื่อยๆก่อน คลุกเขา ถ้าไอ้นั่นไปเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวแป้งมันจะจับกันเป็นก้อนกับไอ้นี่จ้ะ กับ น้ำมันจะไปไม่ทั่วเพราะจอยทำเยอะ จากนั้นก็จะใส่น้ำเย็นก่อนจ้ะ ใส่ไปสักนิดนึงก่อนนะเพื่อนๆอย่าไปใส่เยอะประมาณสามช้อนโต๊ะอะจ้ะ สามถึงสี่ช้อนโต๊ะ กะเอา อย่าให้มันเหลวมากอย่าให้มัน ข้นมาก เติมไปเรื่อยๆถ้ามันถ้ามันข้นมากก็ ทยอยเติมไปเรื่อยๆจ้ะ เนี่ย ใส่อีกจ้ะ ของจอยประมาณเกือบครึ่งแก้วจ้ะน้ำในนี้นะเกือบครึ่งแก้วจ้ะ แก้วกาแฟเรานี่แหละ แก้วน้ำเรานี่แหละ แก้วขนาดธรรมดานะเดี๋ยวคนถามว่าแก้วขนาดไหนคะขึ้นมาอีก ก็อย่าไปเอาใหญ่มันเท่ากับขันนะเพื่อนๆ ขนาดธรรมดาขนาดปกติอ่ะ เดี๋ยวจ้ะ นวดให้เข้ากันจ้ะแต่เราต้องพอเรานวดเสร็จนี่เราต้องปล่อยทิ้งไว้ด้วยนะเพื่อนๆนะไม่ใช่แบบว่าเราไปทอดเลยเราต้องทิ้งไว้ประมาณสามสิบนาทีจ้ะน้ำปูนจ้ะน้ำปูนใสใส่นิดนึงนะไม่ต้องเยอะมากมาย ใส่ประมาณ สามสี่ช้อนอะไรจ้ะ เราไม่ต้องการให้มันแข็งแบบ แข็งเป๊กอะ ไม่ได้อยากให้มันทอดกรอบเป็นแข็งแข็งอะ นี่จ้ะ อ่าใส่ไอ้นี่ลงไปจ้ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปจ้ะไม่มีก็ไม่ต้องใส่จ้ะ ใส่เยอะก็หอมเยอะชอบมากชอบน้อยก็กะเอาเลยจ้ะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ ของจอยมันมีแค่นี้ก็ใส่แค่นี้แหละจ้ะ หมักทิ้งไว้สามสิบนาทีจ้ะ เพื่อนๆนะลดเอากะเอาจากไฟ มันสังเกตเอา ไฟแรงเกินไปมันก็จะไหม้ ไฟอ่อนเกินไปก็จะอมน้ำมันไม่สุกดี นี่จ้ะ ก็ ปล่อยให้เขาเดือดไปอย่างเงี้ยจ้ะนะ ก็เตรียมถาดกับตะแกรงเอาไว้จ้ะ ยามสุกแล้วเราก็ตักขึ้น ไปพักไว้บนตะแกรงจ้ะ สุกแล้วจ้ะเพื่อนๆ ไม่ต้องให้มันกรอบมากมันจะไม่อร่อยจ้ะ ไก่โครงไก่ทอดสูตรในตำนานนี่อย่าให้สุกมากอย่าให้แบบกรอบมากจ้ะพูดผิด นะ ถ้ากรอบมากมัน ไม่อร่อย เพราะว่ามันมีแต่กระดูกอยู่แล้วเพื่อนๆนึกภาพออกไหม นี่จ้ะ นี่จ้ะ โครงไก่ทอดในตำนานจ้ะนะ ซี่โครงไก่ ชิ้นละบาทสมัยก่อนนะเพื่อนๆนะพร้อมข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวเหนียวก็ถุงละห้าบาทประมาณนี้จ้ะนะจอยก็ทำถุงประมาณนี้เพราะว่าแอนดี้กับน้องไมค์ก็ไม่ไม่ค่อยกินข้าวเหนียวเนาะ น้องแอนก็นิดหน่อยจอยก็นิดหน่อยจ้ะ นี่จ้ะ โครงไก่ทอดเสร็จแล้วจ้ะพร้อมข้าวเหนียวร้อนๆเนื้อก็จะประมาณนี้จ้ะ เนื้อติดแป้งจ้ะ นุ่มจ้ะ เผ็ด เข้มข้นจ้ะ หอมกระชายเพื่อนๆนะหอมกระชายมาก กระชายใบมะกรูดจ้ะ โอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะขอบคุณค่ะ